ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อเรื่อง การจับจำนวนมาก และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อที่ สี่สิบเจ็ด อีกประการหนึ่ง แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนอวนที่ลากอยู่ในทะเล ติดปลามาทุกชนิด พี่น้องคะ ในการประกาศนำดวงวิญญาณนั้น มีพันธกิจในการประกาศข่าวประเสริฐส่วนตัว การแสวงหาวิญญาณจิตอย่างไม่ลดละทีละคน จนกระทั่งพวกเขามาถึงพระเยซูอย่างสมบูรณ์ และถูกสถาปนาในความเชื่อ แต่ยังมีการจับจำนวนมากอีกด้วย ในข้อพระคัมภีร์หลักของเรา พระเยซูเจ้าทรงเปรียบเทียบแผ่นดินสวรรค์ กับแหที่ทอดลงในทะเลที่จับปลาได้ทุกชนิด พี่น้องคะ ลองนึกภาพแหที่ทอดลงในทะเลแห่งมนุษยชาติ นำผู้คนจากทุกสาขาอาชีพ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านความพยายามในการประกาศข่าวประเสริฐของเรา การประกาศใหญ่ การรณรงค์ และโปรแกรมเผยแพร่ของเรา ที่เรายื่นออกไปและดึงคนบาปจำนวนมากเข้าสู่ราชอาณาจักร นั่นคือสิ่งที่พระอาจารย์ทรงอธิบายไว้ในมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ความพยายามอย่างตั้งใจและเป็นระบบของเราในการเข้าถึงและนำผู้คนมากมายเข้ามา พระคัมภีร์กล่าวว่า อีกประการหนึ่ง แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนอวนที่ลากอยู่ในทะเล ติดปลามาทุกชนิด เมื่อเต็มแล้วเขาก็ลากขึ้นฝั่ง นั่งเลือกเอาแต่สิ่งที่ดีใส่ตะกร้า แต่ที่ไม่ดีนั้นก็ทิ้งเสีย มัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด นั่นคือความรอด การเรียกผู้คนมาหาพระคริสต์ นำพวกเขาเข้าสู่คริสตจักร นั่นคือการนำเข้ามาในการเก็บเกี่ยว ดังนั้น ในฐานะกลุ่มเซลล์ หรือกลุ่มสามัคคีธรรมในฐานะคริสตจักร เขต หรือพันธกิจ คุณจะทอดอวนเมื่อใด การส่งเสริมการเป็นพยานรายบุคคล การให้ผู้คนออกไปบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า แก่ผู้อื่นทุกวันนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่บางครั้งเราต้องวางแผนและลงมือปฏิบัติร่วมกันเพื่อเข้าถึงชุมชน เมือง และประเทศชาติทั้งหมด ด้วยพันธกิจที่ชัดเจน และมีกลยุทธ์ในการนำพวกเขาเข้าสู่ราชอาณาจักร พี่น้องคะ ถึงเวลาแล้วที่จะจัดระเบียบและเข้าถึงผู้คนจำนวนมาก จงตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเข้าถึงผู้คนได้ร้อย พัน หมื่น หรือแสนคนในคราวเดียว และลงมือทำตามนั้น บางทีเป้าหมายของคุณคือการเข้าถึงผู้คนนับล้านหรือมากกว่านั้น จงลงมือทำเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงทำให้สำเร็จ นี่คือพระราชกิจของพระองค์ และเราเป็นหุ้นส่วนกับพระองค์ พระองค์จะประทานกลยุทธ์เพื่อความสำเร็จแก่คุณ ทุกสิ่งที่บังเกิดจากพระองค์ย่อมมีชัย ทวีคูณ และเบ่งบาน นั่นคือวิธีคิดที่คุณควรมี พระองค์ตรัสว่าการเก็บเกี่ยวมีมาก และเราเป็นคนงานของพระองค์ในการจับจำนวนมาก ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงสำแดงให้ข้าพระองค์เห็น ถึงพลังแห่งการประกาศข่าวประเสริฐ ทั้งในระดับส่วนตัวและระดับส่วนรวม ข้าพระองค์มุ่งมั่นที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตครั้งใหญ่ในยุคสุดท้าย เพื่อรวบรวมผู้คนมากมายเข้าสู่ราชอาณาจักร ความพยายามร่วมกันในการประกาศนำดวงวิญญาณ ของลูกๆของพระองค์ทั่วโลก กำลังก่อให้เกิดผลอย่างยิ่งใหญ่ ในประชาชาติต่างๆ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตายข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์